อืมฮึ
เออยันว่าเพิ่นอยากกินข้าวแต่เพิ่นลงมาหาเด็กสิย่อผ้าข้าวสู่เพิ่นกิน
เออเอาเอาเบิ่งเบิ่งมีหยังแน่
อืมเด้อนี่ อันนี้นะก้อยหนูใช่หอยเด้อ
หนูชื่อว่านนี่บ่
แม่น ชมพัก อันนี้นะ
ยังเพิ่น มาดินน้ำ เพิ่นเอาอันนี้มาให้พี่น้องอันนี้
เออ อันปัดให้อยู่บ่
อ่าขึ้นปัดเบิ่งอยู่เพิ่นเอานี่มาให้บ่าวจัน เนาะเพิ่นว่ามีเอื้อยใจดี ท่านหนึ่งเพิ่น มาแต่ เยอรมันเนาะ เอื้อยที่ว่าจันเคยเป็นสะพานบุญให้เพิ่นตะกี้เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ยังบ่ลงบ่ลืมเนาะเพิ่นเอาสิ่งสำคัญบอกอีหยังพี่น้องเพิ่นมาให้ เป็นของประจำกาย เนาะเดินทางเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย นี่แม่มาเบิ่งน้ำกันอยู่มีหยังอันนี้
อืม อืม
คือถุงคำถุงหยังแท้อันนี้เนาะ
<laughs>
แม่นบ่
เนาะ
อือ
ช่วงที่แม่นแนวคำแนวหยังแท้
อืมเบิ่งอยู่หั่น
เจ้าว่าถุงคำไปจัก เจ้าว่ารักชื่อคำมาให้แม่บ่ เอ
นี่
อ ของหักษา ของอยู่ดีมีแห้งของมากุ้มมากลางไงนี่นะ
อืมเพิ่นผากมาให้
เออ
นี่พี่น้องเอ้ย เอ่อเป็นโอ้เจ้าบ่ทองบ่จักอันแม่เนาะ
โยแม่บอกเคยเห็นยันทองยันขอบทองขอบเงินหุ่นจักแล้วนี่
อืม
บายได้บ่
เบิ่งอยู่หั่น อืม โอ้
เรียกเพิ่นได้อันอิงเอ้ยบัดนี้ อืม
เฮ็ดไปสั่งเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาลิ้นน้ำเพิ่นแต่ดน
<laughs>
เอ่อของจะลงมากะ อ่าโจมพระเข้ามาให้โลดพี่น้องเอ้ย
มื้อนั้นก็เพิ่นมาขุดกระปู
เนาะ เออ
มื้อนั้นเพิ่นมาหาขุดกระปูแล้วก็จักเพิ่น ได้ดีใดมื้อนั้นน่ะ
อืมเพิ่นมีไปสั่งเด้กินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำเพิ่นแหน่เนาะ นี่ ปาดโธ่ อืมอืมเอาเอาใช้มาปุ๊บก็สิย่อมาให้ดอกบ่นี่
อืม โย โยนะยันว่าอยากกินข้าวจังลงมาหา
อือฮึ
เออยันว่าเพิ่นอยากกินข้าวแต่เพิ่นลงมาหาเด็กสิย่อผ้าข้าวสู่เพิ่นกิน
เออเอาเอาเบิ่งเบิ่งมีหยังแน่
อืมเด้อนี่ อันนี้นะก้อยหนูใช่หอยเด้อ
หนูชื่อว่านนี่บ่
แม่น ชมพัก อันนี้นั่นอันยำมันยังยำยำพักบ่มันยังบ่ฮู้
อืม อืม
มันยังได้ มันยังอันนี้นะ
เออใส่เบิ่ง
เพิ่นชื่อให้เช้านี่ตัวนี้นั่น ชุบชุบพักตัวนี้ชุบพัก
อืม
เออนี่นะเพิ่นชุบพักให้แม่กินถ้าแม่กินตลอดนะเพิ่นสิชุบให้เด้อแม่น้องนิวนั่น
อืม อืมก่อนมันมันดีต่อสุขภาพ
มันดูสุขภาพเพิ่นว่า
อืม
อ้วนยังจังค่อยลั่นลงเพิ่นบ่ยามเนาะบ่อ้วนก็อย่านะ
อืม อันนี้ก้อยหนูพี่น้องเลยเนาะก้อยหนูใส่ หอยเดือบ่
แม่น
หอย
ไอ้หอยเดือ
ก้อยหนูหนูไว้เมื่อวานนี่นะซื้อมาสองตัว ว่าสิเอาหลายอยู่มันแบบ
มาโดด มาโดดมามาเผาโดด
อย่ามันเน่า
มาเผาดอกขี้กระแตกบุยออกโลดได้เพิ่นบ่ได้ซักยาดอกหนูนะนะ
อืม
แต่เก่าเขานี่นี่หนึ่ง
อ๋อตัวเมนูสุขภาพไปเลยพี่น้องเอ้ย
เออหนึ่งหนึ่งดอกแค่
อืม
ใส่เห็ด
อืมอันนี้กิมจิสมพัก
ชุบ ชุบผักบัว
สมพักบัว อืม
แม่น
อันนี้ไข่นงยงอันนี้พี่น้อง
<laughs>
อันนี้ไข่นงยง เนาะ
อืมอ่ะ
ทางแม่ตุ้ยเพิ่น
นี่อ่ะ
ผู้ ของจะมากะ
เออ
กุ๊กกัวให้อันลูกชายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยว กินเดี๋ยวจะได้ค่ะ
อืม
นี่นะ จะไหนได้กระลงไปหาคุณกระปูให้ลูกชายอีกนี่
อืมเอาพุ่นเอิ้นป้าลุงแน่เพิ่น
เออมาเด้อป้าลุงไม่ตู้
อืม สบายด
เออสีบายดี
เนาะ
นี่นะหาพระข้าวชูเพิ่นกิน
<laughs> ป้าตัวให้กูย่ออัน อ่าเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เนาะกระตุกบักใหญ่ อืม มาได้จะกินน้ำกันได้แม่เนาะ
เออกินกินนะอันนี้นะอันนี้มันยังแหละเพิ่นว่าอันนี้นะ
อืม ยำนะนะ
เออยำ
อืมยำ อ่ายำอันน่ะใส่กรอก
ยำเพิ่นยำเพิ่นชื่อเช่านี่มันตลาด
อ่าตัว เอาเบิ่งซะพี่น้องไอ้ขออนุญาตอันนั่งคัตมาดก่อนสบาดนี่
นี่จะคัดตะมาดนี่แหละ
อืมม่วนคิงคือเก่า
คือเก่า
เนาะ
<laughs>
อ่าอ้วนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
บึ้
อย่ามันอย่ามัน
เออเออเออ
เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่ง
เก่าเนี่ย
อืม
เวลานั้น แม่น้องนิวานี่นั่นอันมีผักกาด แล้วก็มีอันเห็ด
อืม
แล้วก็มีอัน
อืม
สามแนวมะแค่ผักแค่
บ่ได้เอาใส่ได้เนาะหมูมาเนาะ
ซุป บ่บ่ได้ใส่เพิ่นว่านะ
อืม
ชุบเพิ่นว่า
อืม
ชุบเห็ดอันชุบผักให้กินเพิ่นว่าคำแซ่บในวันหน้ากินอีกเพิ่นว่าแซ่บอยู่
อืม อ้าวพี่น้องเอ้ยทางเขา
อืม อ่ามา
อ่าน้องสาวกับบ่าวบุญเพิ่น
อืมทำกินแล้วเพิ่น
กับวินเนอร์เพิ่นน่ะเพิ่นออกไป เข้าในเมืองพุ่นเนาะ
อืม
ไปเยี่ยมเมืองตู้พ่ออีกบ่
แซ่บแล้วเฮ้ย
เพราะวันคานมันนี่
บ่
เพิ่นปิดบ่
มันมันประหัด
อืมมันประหัดจังไป
เออประหัดเพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้ไปอันวันประหัดมันเออวันค้านมันนี่เนาะ
แม่น
อืมวันมันเพิ่นบ่ได้ให้ไปเพิ่นบุญ
เป็นวันชาติเด้
ช่วง อืมช่วงช่วงบุญเพิ่นว่าน่ะเพิ่นไปเวียกเพิ่น
เพิ่นเพิ่นปิด อืม วันประหัสพุ่นแหละจังไป
เออเพิ่นไปเวียกเพิ่น
มาเด้อสัพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะคำแรกแหกมาได้นี่
มาเด้อพี่น้องป้าลุงเอ้ยอืม
อืม สมพักบัว
แม่น
โอ้แซ่บเด้อผมสมบัวแล้วเนาะ
อืม
อืม
ขั้น เมื่อวานนี่แหละ
อืม อืม
อืม มันชูพัก ชูพัก เพิ่นไม่ใช่มาพริกนายเพิ่นบอก
อืม
อืมชูพักใช้ใช้เฮ็ดนางค่า
นี่ อาหารป่าตัวนี้พี่น้องเลย
หนู
อ่าหนู
กับหอยเรือ
หอมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
<laughs> ใช่มะกอก
อ่าขอโทษขออภัยที่ผู้เพิ่นบ่กินหนูเนาะ
อืม มันเป็นหยัง
หนูผสมหอย
แม่น ผมพัก
อืม อืมแซ่บเนาะ
อืม
อืม
อยู่กินคู่คนอยู่
อืม
สารวันก็กินอยู่
อืม
เพิ่นว่าคือคมเพิ่นว่า
ตัวแรก ขมแล้วขมหอยอะ
เออคมหอย อันแม่ตุ้ยน่ะมักมักว่าหนูนั่นแบบว่าเฮา เอาออกมาปิ้งปิ้งปิ้งแล้วมีขี้มีหยังพักยำใส่กันเลยนั่นน่ะหางคม
อืม อืม
เออมาปิ้งโลดอันมามาเผาโลดมัน ออก
ยามันบ่เอาก็ยา
ขี้มันนั่น อืมมันขี้มันกำลังออกโลดป่นออกล่าง
มันเป็นหนูที่ว่าเราบ่ได้หาเองเด้
เออหนูยันว่ามันกินอันเผือกกินมัน
อืม
ยันว่าเบื่ออันนั้นว่ะ มันก็ก้อยก้อยชะหอย
อืม อันนี้ดอกแคพี่น้องเอ้ย เอามาใช้ดอกแค
ดอกแค่ ดอกแค่มาแต่หน้าลุงจง
อืม
ดอกแค่
อืม อืม
หนึ่งเลยดอกแค่นี่นั่นพัก
อืมหวานเนาะดอกแคเนาะ
ดอกแค่แล้วบ่ได้ขม แต่ละก๊กไหนนางก๊กนั่นบ่แซ่บของเรานั่นแซ่บไหน
อืม อืม
น่ะ
อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย
หนึ่งละพักอันนี้
อืม ฝีมือแม่ตุ้ย
อืม
อืม
มีไม่ตื้อนี่แหละเฮ็ดน่ะไผอัน
อืม
ลูกหลานมาดินไผอยากกะกินมันอยากกินคู่คนเด้
อืม
กินคู่คน
บ่มีไผขี้เกียจเนาะ
อืมแม่น
อืม
เนี่ย ทำบ่ใช่แก้วมันบ่จำแก้วว่ากินกับตัวนี้เด้อว่ะ
อืม
มันก็จะก้อยอันใส่อันใส่อันนี้ใส่มะกอก มีอยู่หมูแดงอ่ะบ่ได้ใส่
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อนะคักอยู่
<laughs>
นี่นะ
อันถ้าไม่ตุ้ยเห็นยามไผก็ว่าแซ่บไปเลย
อืม
ลูกหลานก็เขาก็ย่องกินแล้ววะ
เอาที่ข้านเฮ็ดบ่
<laughs> แม่น
<laughs>
<laughs>
อืม
แต่แม่ต้องเชื่อแล้วว่าว่าแม่ตุ้ยนะคำมอกน้องไม้น่ะจะเข้มพุ่นน่ะ
เออแม่น
เออ
ย่าอยากใช้ปลาแดกหลาย
อืมตัวตัวเองอะมักใช้ปลาแดก แล้วก็ว่าอยู่แม่น้องเชื่อแม่ตุ้ยมอกน้องไม้น่ะ ยามใดเข้มแล้วว่ะ <laughs> ทั่วให้มันออกน้ำน้ำผล
ตัวให้เนาะ อืม
ออกน้ำหมอกมันปรุงน้ำหมอก พอเรานิ้วเข้าไปหาเช่า บอกแม่น้องมิ้วเมื่อใดพักกับบ่ไปเขาเป็นว่าย่านมักยายุบ
เจ้าอยู่สวนเจ้าเองหรือบ่
ชวนเองนี่นะ
อืม
ชวนมันประตูไทยให้นะ แต่ไปปลูก
อืม
ไปปลูกยายไว้ชื่อว่าสิบ่มีป่านนี้ได้หรอโอ้ยได้กินกระดอก
พอได้กินอยู่เนาะ
อืมเมื่อได้ หมากห่าวมันได้โจมหนึ่ง
อืม
งามเลยเนี่ย นะฮะบอกเพิ่นนายมือเลยแม่น้องนิ้วบอกเข้าไป
โอ้ อ๋อ
พอน้องนิ้วเข้าให้เท่า
ตั้งแต่จุพ่อเพิ่นถ่ายไว้พู้
เออเราถ่ายไว้แล้วก็ไปปลูก
อืมอ๋อผู้พี่น้องเอ้ย
นี่ นี่นะ
อืม
ตำ
เอาไปให้เราเด้อ
ทั่วให้ เออบัดมื้อนั้นนั่นเว้าอยู่ว่าใส่ตู้ไว้ว่าไปให้อันประตูแน่
อืม
นี่น่ะงามเลย
นี่พี่น้อง อ๋อเนาะหมักเป็นถั่วเด่ครับเนาะ
อืม
คักๆกันหมักใหญ่ๆอืม
เออหมากใหญ่อ่อน บอกอยู่แต่เก่าน่ะคือเข้าไปเบิ่งให้แน่ว่ะ
อืม
ดุงหอมอัดหัวให้มื้อนั้นยันงัวเข้า
อืม
แม่น้องนิ้วนั่นยันหมากยายุ่มเพิ่นเว้านะมันเป้อเพิ่นน่ะหมากยายุ่มมันสิมีสั่งเพิ่น
อืม
แม่นบอกพ่อน้องนิ้วแล้วเข้าไปหาให้เช่า
หลายอยู่เนาะ อืม
อ่อนได้ต่ำกะ
แซ่บแซ่บ
อืมแซ่บนี่นะอืมถ้าอันหมากทั่วธรรมชาติ
เออบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเพิ่นหยังอะ
อ๋อเราคือยังปลูกแต่เดือนหกหก
อืม
แต่มันปงขึ้นมาอืมอันนี้เพิ่นชื่อเท่านี้ที่เห็นตลาดอืมอืมแซ่บอยู่
อืมหนึ่งพักแซ่บอืม
อันนางบอนนั่นขมผักแคนี่ดอกแคนี่นี่บานได้นี่
อืม
เราว่าบ่ต้องเอาใส่มันออกเด้อมันตุ้ยล่ะว่าเราบอกลุงลุงจุงดอกแคเฮานี่หนึ่งโลกมันบ่ได้ขมล่ะว่ะ
อืม
ทำหน้าไม่สู้อันนั้นจะขมอันอันก็อยากคิ้ว
อืม
ดอกแหล่ๆนะอืมอืม
อืม
แซ่บอืมกินกินก้อยหนู
ว่าสิพาเพิ่นไปดินไทยเพิ่นว่าก็ได้รถแต่ว่าบ่ได้ขี่เนาะยังบ่แล้วอยู่ <laughs> พุ่นแหละถ้ามาอีกวันนี้พุ่นแหละเด้อ
ถามถามพ่อน้องนิวว่าคำไปไทยน่ะไปแบบไร
อืม
ลงยางบ่เอ้าเราว่าก็ขี่รถไปแล้วก็เบิ่งไปเลี้ยวไปบนไหนบนมีบนกินกันจอดลงไปกิน
อืม
ข่อยย่านคนเบิ่งข่อยว่ะคนเบิ่งหยังพุ่นน่ะไปธาตุมื้อนั้นโดดมีอันพ่อใหญ่สามคนน่ะพ่อใหญ่นั่งเพิ่นขายหยังอยู่นำอันบ่อนขายซิงซี่ค่ะเพิ่นเบิ่งเดียวเบิ่งแล้วก็แม่ตุ้ยก็งวกเบิ่งเพิ่นบัดนี้
อืม อืม
เพิ่นหัวหัวไอ้โดดเพิ่นถามว่าอันเจ้าเป็นแม่ว่าจันบ่เพิ่นว่า
อืม
โดยว่า
<laughs>
เบิ่งน้ำคลิปเราว่า
เออ
แต่มีมีผู้หนึงอีกนั่งเฮียงเราน่ะ
เอฟซีเพิ่นเนาะ
แม่นนะวะแม่ก็บ่ฮู้เพิ่นถาม
เออเอฟซีแม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ยไป
<laughs> แล้วอันอันนี้ว่าบุญสารวัตรนั่นน่ะว่า
อืม อืม
บัดเบิ่งอยู่อันอันว่าอันอยู่แกอันเสปูนนั่นคือตัวใหญ่แท้เราอ่ะ
อืม
มีผู้หนึงนั่งเฮียงกันน่ะ
อืม
บัดมาเห็นตัวจริงเนี่ยตัวน้อยๆเนาะเพิ่นน่ะเพิ่นว่าพอน้องนิวมื้อนั้นน่ะ
อ่า <laughs>
พ่อน้องแม่น้องนิวว่าเต็งบ่อยากไปว่ะเต็งอยากหัวว่ะเต็งอายแค่มีแต่คนเว้ากันว่าคนถามว่ะคนถามว่าเจ้าเป็นแม่บาจันบ่
อืม เอ้าเป็นหยังถาม
ไปเยี่ยมพ่อไปเยี่ยมพ่อแขกกะนั่งเพิ่นพวกเพิ่นนั่งโต๊ะทาน
อืม
ญาติเพิ่นออกมาพวกญาติพยายามน่ะพาอันลูกผัวเพิ่นออกมาแล้วก็เบิ่งย่างไปนะ
อืม
อันแม่บ่จันบ่ล่ะว่ะเอื้อยหนึ่งน่ะ
อืม
โดยว่ะเบิ่งน้ำคลิปบ่จันน่ะว่ะ
<laughs>
เฮาน่ะบ่ได้ฮู้เพิ่นดอกเพิ่นถามเฮา เวลาไปเยี่ยมพอแค่ออกมาแล้วก็หัวบัดนี้หัวน้ำลูกน่ะ
อืม
แม่เจ้าหัวหยังเพิ่นว่า หัวแล้วว่าคนเบิ่งกันว่าเบิ่งแล้วถามกันว่าเพิ่นเห็นกันบ่ว่ะ
อืม
อ้าวเห็นกะย่าเพิ่นแล้วเพิ่นน่ะแม่น้องนิว
อืม
หัวแล้วบัดนี้ หัวตัว
โอ้ยไปทางไทยทั้งหลายแล้วพี่น้องเนาะอืม
เออหัวตัวก็หัวเจ้าหัวหยังเพิ่นน่ะ
ไปทางไทย
หัวแล้วคนถามกันตัวอะไร เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นกันย่างกระเป้กระป้าอันนี้นะว่าว่ะ
อืม
เพิ่นเห็นกันแล้วเพิ่นถามว่ะ
แต่จื้อเด้บ่
เออ แล้วก็ถามแม่บ่จันบ่ล่ะว่ามีเอื้อยหนึ่งแล้วนั่งโต๊ะทางขึ้นน่ะ โดยว่ะ เห็นน้ำคลิปบ่จันล่ะว่ะ ไปไปบ้านท่านพูนก็มีผู้ใหญ่อีก <laughs> มีผู้หนึ่งอีกช่วงอันช่วงคอยเบิ่งอันบุญสารวันทุกมือได้ล่ะว่ะ
อืม
เป็นนั่งเฮียงกันสามคนผู้ชายน่ะ
<laughs>
เป็นนั่งเป็นเจ้า อันขายเอ็น เครื่องมันเพิ่นบัวซ่าล่ะว่าน้ำหันน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นว่าให้พังน่ะ แต่หัวมันนี่แต่ว่าเนาะ แม่หมอนี่บ่อยากไปได้กันว่ามีแต่คนเบิ่งคนถามต้องการเต็งก็อายช้ำว่าเต็งบักคนบ่หันว่ะ
เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เออคนคนบ่หันเต็งเต็งก็เบิ่งได้อันเมียเพิ่นบัดเว้า ชื่ออันดอกเข็นให้ลาวเด้อชื่อให้ลาวอีสังลาวก็ย่างได้อยู่เพิ่นว่าผัวละอันผู้บุญสารวันน่ะแม่นความตัว
อืม
ได้อยู่หันย่างบ่ให้ป้าไม้แล้วว่าคำป้าไม้กันยันดมว่ะ ชื่อดอกเข็นให้ลาวเพิ่นน่ะบ่แล้วว่ะชื่อให้ลาวย่างเพิ่นว่าลาวก็ย่างได้อยู่เพิ่นน่ะ
อืม
เออย่างได้อยู่ว่าย่างน่ะให้คำป้าไม้กันยันดมว่ะมันบ่เดินเป็นเด้เนาะ บ่อนเพิ่นนั่น ธาตุโพนน่ะเพิ่นเทมันก็ไปสบาย
จักปีได้แม่ จักปีได้อันเจ้าอันย่างบ่ได้เนี่ย ย่างกระเพกกระปะ
โย แม่ จุดเลือดปีนั่นบอกขออนุญาตนะจุดเลือดโดดเป็นเก็บน้ำแข็งน้ำคาเลยแบบนั้นไปกวดไปยังว่ากระดูกทับเส้นเพิ่นว่า
อืม อืม
แต่แต่หมอนิ้ว แต่หมอนิ้วหากระเฮียนย่างกระแปะกระป้านั่นหมอนิ้วย่างนั่นแม่ก็ไปได้เบิดนำนี่เอาหมอนิ้วน่ะ
อืม
แม่ แม่น้องนิ้วลงหาเงินมาเลี้ยงลูกเพิ่นน่ะ
แปดปีเก้าปีเลยเนาะ
อืม แม่น้องนิ้วนั่นป้าลูกไปนะลูกนะลูกเพิ่นน้องนิ้วเพิ่นนั่นได้หกเดือน
อืม
จากไป จากไปหาเงินมาเลี้ยงลูกนั่นตอนนั้นน่ะ
อืม
แต่แม่ก็เอาอุ้มไปน้ำกันบ้านกับเมืองหาได้เบิด
ได้อยู่ตอนนั้นเนาะ
ไล่ ตอนพี่ตอนละห้าปีหกปีมาดุด
ก็ อืม
ตั้งแต่เบิดเลือดเบิดยางแล้วมัน เวลามือนั่นนั่นหาบก้า แม่จำได้อยู่หาบก้านายใหญ่นี่บ่ท่านได้ว่านพ่อบ่ได้พาว่านมีแต่ไทย บืนไทยละลำ ตามหาบก้านาอันเนี่ยนาตู้จานไปคอก้า
อืม
หาบหาบก้าไปโดน ทิ่มหาป้าลงหลุด อ่ะมันยังตัวเลยนะฮะบ่ได้ว่าเจ็บบุญโดดโดดเลยปีนั่นแหละเคยจุก
มันเครื่องมาเลยเนาะ
เออมันเครื่องมาเลยเครื่องมาเลยในเลย เครื่องกะดีดีอันหมอหมอนิ้วนั่นแม่เราก็อยู่ให้อยู่ตอนนั้นน่ะตอนหาก้านั่น
อืม
หาก้าน้ำขี้ตมเพียงพี่กาเบื้องหามัดหกมัดก็ย้วยย้วยย้วยได้เบิด
อืม
บ่ได้รถแม่น่ะคิดที่ฮอดอันว่าอันโตไปอยู่ที่ได้
อืม
มือนี่น่ะ ไปบุญ
ที่ก็คือว่าบ่เป็นหยังเนาะ
โอ้บุญโรงใจกลางคืนนี่ผัวก็มาต่างหากเมียมาต่างหาก
อืม อืม
เราไม่ได้เคยห้ามว่าเจ้าอยากเมื่อก็เมื่อเด้อนั่นบ่ ลงจากไปเลยมีตู้เทามีตู้เท่าเฮาก็นอนเฮือนกับชุมเจ้าชุมเจ้าก็ไปท้องหอโรงเรียนน่ะก็ก็ไปแล้วเขาก็ใหญ่เขาไปดินไผดินมัน
อืม อืม
บุญใจดองไผแล้วก็หมู่ใกล้กันกับเขาไม่ใหญ่หมอหมอตุ้มแย่เนี่ยเปลี่ยนกันถือเกิดแย่ง เมื่อดินน้ำลาเมื่อเมื่อวานนี่เรายังว่าอยู่เมื่อชื่นนั่นสิได้เด้เราอ่ะสิได้ความไปน้ำกันกี้เด้เราอ่ะ
อืม
อันอันประตูผัวเรานั่น คือบ่ได้เจ็บได้ปวดแม่หมดจันตะกี้กันเราอ่ะ
อืมเนาะ
อืม ก็หันงมเฮงเราไปดูปหาบุญลงใช้กา กับมันไม่จ้อยเราอันตายก้อนนั่น มักเมื่อก้อน ไปเฮ้ยเมื่อน่ะเมื่อก้อนตัวกับแม่ตู้หมอตัวแย่นี่บ่ได้ป้ากันหรอกตัวเองกับเราน่ะเพราะพอแค่เฮากับบัดอย่างเมื่อเราก็เมื่อโลดแล้วก็บ่ได้ให้ว่านี่นั่นนี่ตื่นมาเช้ามากัน
อืม
ไปไปไว้มันเรียกไปเรียกมัน ไปหาพ่อหาหยังก็เก่ง
นี่แหละคนเฮาพี่น้องเอ้ย
บัดเบิดเลือกเบิดยางแล้วบัดนี้
อืม
หมู่เดียวกันนะพากันว่ากันว่าว่าพื้นในกันพังกันหมด ชุดเลือดเป็นน้ำเฮาชักคุ้มตะกี้บ่ว่ะ
ชักยาคุมแล้วบัดมันเบิดแล้วมันนั่นเนาะ
คุ้มยา เบิดเลือดอ่ะอืมมันก้อนลงมามันมาเดี๋ยวมันอยู่มาอยู่น้ำหัวเข้าตามเส้นสายเฮาคือเพิ่นเว้าน่ะบ่ว่า
อืม อืม
แล้วว่าชักยาลายเจ้านั่นบ่ได้เป็นเลือดบ่ได้ออกนะว่ะหักตุ้ยล่ะว่ะ
อืม
นายหมอท่านนาง นายหมอนางเมียท่าบุญโฮมตะกี้นะ แล้วก็เว้าอยู่ มาเฒ่ามาบัดนี้เนี่ยเป็นที่
<laughs>
หากันว่าเมื่อดิน
คือกันเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
บัดเฒ่าบัดโอ
เฮาก็ ว่าว่าจมแต่น้ำเมน้องนิ้วแหละคือมันเช่ามาเนี่ยสิได้ควมตะกี้เด้ ไปหาคุดเขียดว่าหน้าไม่เท่าอันนี้แหละไม่เท่าอันมาที่นี่นะ
อืม
เขียดห้องโลกห้องแดงมีควายว่าปลาไหลมาแล้วว่ะ
ขึ้นไปเดี๋ยวนี้มันไปบ่ฮอดแล้วเนาะ
โอ้ย บ่ได้
<laughs>
บ่ได้มีแม่ใหญ่อันหนึ่งมาแพร่วานนี่ หมู่รุ่นเดียวกันแล้วเฮ็ดบุญน้ำแม่ลาวน่ะแม่ใหญ่แม่ใหญ่ทอง
อืม
แม่ใหญ่แม่สาวเดือนน่ะ มาแล้วงามโยบ เราคือน้ำลังกันนี้ โยบนั่งแต่ก็ล่มทั้งดังอีกแล้วว่ะคำที่ไปนั่งบนใดนั่นยักคอยนั้นโยบลงไปโลดแล้วว่ะ
อืม
ล่มลงไปโลดมันนั่งอยู่ก็ดีแล้วว่ะผัวแล้วก็หัวผัวแล้วก็มาน้ำกัน
อืม
แต่กี้นั่นคอยทามเฒ่าเจ้าแล้วว่ะเราไปดินมากุ้งไก่นั่นเยอะแล้วยามลกก้านี่ควัดเราเล่าแล้วว่ะ เราได้นั่งอยู่ตะกร้าตาแดงพานมือแล้วว่ะ
อืม
แล้วว่ารู้ไหมคะอันอันอันป้านั่นเมื่อวานนี่กันมาแพ่บุญหาก็ได้สองบ่อนในเด้บุญน่ะบุญเดือนเดือนนี้แหละ
อืม
มาแพ่น่ะ
อืมแซ่บเลยพี่น้อง อืม เป็นก้อย นี่ อืม ก้อยก้อยหนู
ก็หนูใช้ หอยเรือ
อืม อืมแซ่บแซ่บ ราคาอยู่
อืม
อืมครับสมพัก
เบิ่งแต่คลิป อันเบิ่งแต่อันตู้วอน แต่พระวันวอนดอนก้อยหนูล่ะก้อยหนูท้องขาวใส่หอยเรือเด้อล่ะพักปกปกเห็นได้แล้วกับบัดนี้ก็โยดซื้อมาแล้ว
อืม อืม อืม
มาแล้วก็ก้อยขึ้น
<laughs>
<laughs> เออ ก้อยอันกีฬาก่อนว่ะ
อืม เอาเก็บไว้รถอันนี้
เอามือให้แม่น้องเชื่อตามพ่อ
อืม เอาอันมัดหนึ่งคัน
เอออันมาเกมันน่ะบอกเอาอย่ามันเก
อืม <coughs> อิ่มบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบาเสียงเพิ่นมาดินน้ำเมื่อกี้นี่อยู่เทิงต้นไม้ตัวพอพุ่น อ่าเพิ่นมาดินน้ำ
อ้าว มีคนเข้ามาหันแต่เพิ่งเติมแล้วบ่ใช่แม่ก็บ่ได้ฮู้เด้
อืม บ่จักหยังนะเราเนาะ
เออ บ่
อืม
ปัดอยู่บ่ไปสั่งนำค่ะ
เบาเสียงเพิ่น มาดินน้ำ เพิ่นเอาอันนี้มาให้พี่น้องอันนี้
เออ อันปัดให้อยู่บ่
อ่าขึ้นปัดเบิ่งอยู่เพิ่นเอานี่มาให้บ่าวจัน เนาะเพิ่นว่ามีเอื้อยใจดี ท่านหนึ่งเพิ่น มาแต่ เยอรมันเนาะ เอื้อยที่ว่าจันเคยเป็นสะพานบุญให้เพิ่นตะกี้เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ยังบ่ลงบ่ลืมเนาะเพิ่นเอาสิ่งสำคัญบอกอีหยังพี่น้องเพิ่นมาให้ เป็นของประจำกาย เนาะเดินทางเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย นี่แม่มาเบิ่งน้ำกันอยู่มีหยังอันนี้
อืม อืม
คือถุงคำถุงหยังแท้อันนี้เนาะ
<laughs>
แม่นบ่
เนาะ
อือ
ช่วงที่แม่นแนวคำแนวหยังแท้
อืมเบิ่งอยู่หั่น
เจ้าว่าถุงคำไปจัก เจ้าว่ารักชื่อคำมาให้แม่บ่ เอ
อืม
อของหักษา ของอยู่ดีมีแห้งของมากุ้มมากลางไงนี่น่ะ
อืมเพิ่นผากมาให้
เออ
นี่พี่น้องเอ้ย เอ่อเป็นโอ้เจ้าบ่ทองบ่จักอันแม่เนาะ
โยแม่บอกเคยเห็นยันทองยันขอบทองขอบเงินหุ่นจักแล้วนี่
อืม
บายได้บ่ผู้หญิง
เบิ่งอยู่หั่นเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่เอาอืม
อืมอืมอืมมาให้แคนให้ถือได้เนาะ
แม่น
เออห่าน
เพิ่นว่าฝากมาให้บ่าวจันเด้อเพิ่นว่าฝาก่มานำบ่าวเสียงพี่น้องเอ้ย
แม น อืม
รถบ่าวเสียงเพิ่นข้ามไทยได้เด้เพิ่น ฝากมาให้เมื่อวานนี่
อืมคำได้จับได้ถือตัวนี้แหละสิความไทยคือกันแหล้วเนาะลูก
อืม อืม
เออแม่น
สิได้ข้ามไทยได้บาดนี้ <laughs> อืม
อ่า
เป็นพระพี่น้องเอ้ยขอบ
เป็นพระขอบ
อ่าขอบทอง
ขอบ ขอบทองขอบ
ขอบทองก็
คำไปจักแหละ
แม่นจักที่ อ่ายังบ่จันกะโบนั่นฮู้น้ำเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นฝากมาให้
เนาะ ของดีนะว่าเพิ่นฝากมาให้แล้ว
อืม
มีแต่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นนี่แหละ
อืม
ขอบบุญขอบคุณเด้อป้า
อืม
ลุงภูอันที่ฝากของดีมาให้อันบ่าวจันนั่นให้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อืม อืม
ให้อันเจ้าอันให้ร่ำให้รวย
อืม
ตกน้ำของน้ำเซน้ำใหญ่ให้คืนเงินคำหาคืนหาเจ้าคือเก่าเด้อลูกเด้อ
โดย
เออ
เอา
ขึ้นมาหาอาจารย์คือเก่าขึ้นไปหาผู้เพิ่นมาผากมาให้คือเก่า
อืมสาธุเนาะ
อืมเงินคำก็ให้ไหลมาคือน้ำคือในนี่เด้อให้ขึ้นให้เกินไปมีความสะดวกให้ความมันปลอดภัยตลอดปลอดภัยเด้อเอานี่มาฮอดมาถึงแล้ว
มันเงินมันเงิน อืม โดย อ่า
ให้อยู่ดีมีแฮงให้มันให้ยืนให้เบิ่นตลอดไป
สาธุ <laughs> อ้าวเนาะโอ
<laughs> บ่เคยเห็นบ่เคยฮู้ก็ไล่กะ
้พี่น้องเอ้ย อืม
อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเอ้ย
บ่เคยได้
เออบ่เคยได้จักเทื่อได้
บ่เคยได้จักเทื่อบ่จันก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เคยได้
อืม
บ่เคยได้
งามเด้
เห็นงามได้งาม
เนาะ อืม
คือคำคือหยังนี่
อืม แต่ว่าเพิ่นเป็นศพเพิ่นนี่เพิ่นศพค้ำได้นี่พี่น้องเอ้ย
แม่น อืมอืมศพคำอันใส่นี่นะ
เนาะห้าน ห้านทอง
นั่น
หัวเฮง ลงว่ะ
บาดนี้แหละสิได้ไปไทยน้ำลูก
โอ้
ได้อันนี้ส่งมาให้แหละได้ขวมไทยไปเบิ่งไทยน้ำเพิ่นแหละ
อืมแม่ตุ้ยเรา
แม่ตุ้ยก็ดี
เนาะ
ดีใจแม่ตุ้ยดีใจเด้อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่ก็อยากได้อยู่บ่ทองแม่
<laughs>
เจ้าก็อยากได้อยู่บ่ทอง
โยเฒ่าซำนี้เนี่ยก็ใช้ท้องใช้หยังค้านไปน้ำกระเฮือนเงินชานนี่ก็ <laughs> เจ้าท้อง
<laughs> มีบ่ญาติโจรบ่ มันญาติโจรบ่มันไปบ่เป็นแบบนี้โจรบ่ดึงเอาได้บ่เห็นบ่ในเพิ่นข่าวในคลิป
โยบ่เอาใหญ่แล้ว <laughs> อันเป็นเห็นในคลิปเนี่ยติ
เออ ไปบ่เป็นคำว่าดึงเอาได้ก็แล้วเลยเจ้า
<laughs> เจ้าสิแล่นปุ๊บไปห้องหมู่กะ
อืม
บ่ทันนะติ
คือซ้ำมันน่ะมันลูกเต้าอัน
ไปป้าได้เลยบ่
ปะเลยแบบนี้ เนาะ อืม
<laughs> อยากได้อยากได้แต่คำมาแขนบ่
อืม
อ่าน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ป้าลุงเอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่ตู้เอ้ยบ่ไล่แล้วสาธุใจมาว่าว่านั่นคนปุ้นแม่ตู้
<laughs> ก็ก็สิเว้าไปนั่นก็ลูกยังบ่มีเงินนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อรถซื้อรางเบิดได้เงินก็ได้
<laughs>
เออ
ซื้อรถบ่ได้แต่บ่มีเงินเงินอันซื้อคำให้แม่รถย่านคนมาปุ้นแม่เพิ่นว่า
อืม อืม หาเงินอีกก่อนเด้อเถอะเด้อ
เออกะลูกว่าสั้นก็ดีใจอยู่บ่เป็นหยังดีใจคือกัน
อืม หา หาเงินได้อีกก่อนสิ ซื้อ มาเป็นของขวัญให้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
อืม เพิ่นยังได้ทอง แม่ก็ได้
เดี๋ยว
เอาพ
เฒ่าเฒ่าแล้วยังบ่มีฮอดทองใส่
ี่ น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็ เอื้อยใจดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกเสียงเนาะเป็นพี่ใจดีจากเยอรมัน
<laughs>
เนาะ ที่เคยให้บ่าวจันซอย
เออ
อ่า
นี่ก็บ่เป็นหยังเฮาก็ดีใจเพิ่นน่ะฝากมาให้
เฮ็ดสะพานบุญให้อีกแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นฝากมาเป็นเอ่อเป็นของขวัญเนาะของขวัญปีใหม่เอ่อเพิ่นว่าเป็นความตั้งใจของเอื้อยเพิ่นอยากให้ทางบ่าวจันได้ใช้ว่าซั่นพี่น้องได้ถือเนาะเอาพี่น้องในทางบ่าวจันก็ขอขอบมุกขอบใจเอื้อยเด้อหลายเด้อเอื้อยเด้อขอขอบพระคุณเนาะอ่าที่หลายๆพี่น้องที่ยังบ่ลืมบ่หลงบ่ลืมน้องเนาะยังฮักยังแพงคือเก่าน้องก็บ่ได้โกรธบ่ได้เคืองเด้อเอื้อยเด้อเนาะอ่าฮักแพงเอื้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยยินดีเป็นสะพานบุญให้คือเก่าเนาะเอื้อยเพิ่นฝากอ่ารางวัลมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะ <laughs> เออมันให้ยืน
ขอบใจสบายดีเด้
อืมโดย
อผู้ที่ฝากมาให้อาจารย์เด้อสบายด
โดยสบายดีีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิขอตัวลาก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
<laughs>
อืมนี่
นะของกินเพิ่นกะ
อ่า ยังเหลืออยู่
ของกินกะบ่ถึกใจลูกปานใดแหละ
โอ้ถึกใจดูถึกใจเนาะถึกใจหลาย
<laughs> กินผักกินหญ้ากินแต่หมูลายก็เมื่อยแล้วว่าเว้านำแม่น้องนิว
อืม
นักกระตนกระโตได้ให้กินหมูลายก็ดีว่าเพิ่น
อืม แซ่บอยู่อันนี้เนาะแซ่บหวาน
เออแค่
อืมหวานหวาน
ดอกแค่ธรรมชาติ
อืมเอามื้อหน้าก่อนสิเอาของขวัญมาให้แม่ตุ้ยเพิ่นมื้อนี้มากินข้าวนำเพิ่นซื่อๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เนาะไปหาเงินเงินเดือนออกก่อนอืม
เดี๋ยวเว้าอันลูกเสียมันจังม่วน
ครับ อืม
ถ้าบ่เว้านำบ่เว้าเนี่ยอยากได้ทองได้เงินก็มันบ่ม่วน
อืม
<laughs>
<laughs> ไปซะพี่น้องเนาะตัวตัวลำลาเลยเด้อนะสิว่าเฮาสิจมไปไว้มา
อ่า
อ่าเอามามาอืม
ไว้ไว้หั่น
อ้ายพี่น้องเอ้ยอึบอึบอืมนี่เอ้ยเนาะ